คุณพริษฐ์ครับกาก้าวไกลประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมเนี่ยนี่ก็เป็นสโลแกนนะครับแล้วก็เป็นทิศทางในการสื่อสารกับประชาชนที่ลงพื้นที่ขึ้นเวทีปราศรัยเนี่ย จนถึงขณะนี้คุณพริษฐ์คิดว่าเท่าที่สัมผัสดูเนี่ยคิดว่าถึงจุดที่ประชาชนมีความรู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนแล้วอย่างเนี้ย
ครับคือจากที่ไป ได้มีโอกาสทำกิจกรรม
ครับ
นะครับลงพื้นที่ในการแนะนำผู้สมัครแล้วก็พบปะประชาชนจากหลายจังหวัดมากทั่วประเทศเนี่ยสัมผัสได้จริงๆถึงความต้องการอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับที่เราออกแคมเปญกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมเนี่ย คำอธิบายของมันเนี่ยก็คือการสังเกตเห็นว่าหลายๆปัญหาที่ประเทศไทยเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องกับดักรายได้ปานกลางไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องหลักสูตรการศึกษาที่ล้าหลังหรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องที่ยังมีการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอยู่เนี่ย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัญหาที่เราไม่ได้เพิ่งเผชิญวันนี้แต่เป็นปัญหาที่เราเผชิญมาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลมองก็คือว่าการที่ประเทศเรายังจมอยู่กับปัญหาเดิมๆมาหลายปีเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเราต้องหาแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบใหม่หรือว่าการแก้ไขปัญหาแบบเดิมอาจจะไม่สามารถทำให้เราออกจากปัญหาเหล่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เลยนำมาสู่สโลแกนกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแต่ถ้าเราไปดูรายละเอียดของนโยบายนะครับว่าพรรคก้าวไกลเราเสนอ นโยบายอะไรบ้างเสนอว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายนโยบายเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนนะครับแล้วเรามองว่าทั้งหมดนี้จะแก้3วิกฤตสำคัญของประเทศคือแก้วิกฤตเรื่องการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยแก้วิกฤตเรื่องความเหลื่อมล้ำแก้วิกฤตเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ในส่วนของการเมืองนะครับแก้วิกฤตการเมืองเนี่ยข้อเสนอของเราเนี่ยความจริงอาจจะฟังดูเรียบง่ายแต่เป็นสิ่งที่ประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อนก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะที่ผ่านมาไม่เคยมีมาก่อนเราเคยมีสสรที่มาร่างรัฐธรรมนูญ 40 ซึ่งก็มีเนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตย ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า
คือก้าวไกลมองว่ารัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ทุกวันนี้มันเป็นสาเหตุหนึ่งของความล้าหลังของปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ครับแน่นอนครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมีทั้งที่มากระบวนการเนื้อหาที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเราอยู่ภายใต้กติกาที่เป็นประชาธิปไตยตราบใดที่มีรัฐธรรมนูญ 60 นะครับเรายังมีสวที่มาจากการแต่งตั้งจากคสช.มีอำนาจในการเลือกนายกมีอำนาจในการขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญเรายังมีองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญที่มีที่มาที่ไม่ได้เป็นกลางถูกผูกขาดไว้กับสว
ครับ
ที่มาจากการแต่งตั้งคสช.เรายังมียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นข้ออ้างในการขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นมันมีกลไกหลายอย่างอยู่ที่ทำให้เสียงของประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้งอาจจะยังถูกขัดขวางได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอพรรคก้าวไกลในการแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองเนี่ยคือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนซึ่งเป็นแนวทางที่ไม่เคยมีมาก่อนเราคิดว่าเป็นแนวทางที่เรียบง่ายในการ
ครับ
วางหลักประกันเรื่องประชาธิปไตย อีกส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาวิกฤตการเมือง คือการกระจายอำนาจ
ครับ
นะครับเราเสนอให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด ซึ่งก็เป็นสิ่งที่อาจจะฟังดูเรียบง่าย สากลก็มีกันแต่เป็นสิ่งที่ประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อนเหมือนกันนะครับที่ผ่านมาเรามีการเลือกตั้งผู้ว่าก็แค่กรุงเทพมหานคร แต่ว่าผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดอื่นๆเนี่ยยังเป็นผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งจากส่วนกลางมันข้อเสนอของเราในการเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดและกระจายอำนาจงบประมาณให้กับผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าจะแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างแต่ละภูมิภาคแก้ปัญหาเรื่องการ กระตุ้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในทุกพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยในระดับการบริหารจังหวัดด้วย ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ครับ
แม้กระทั่งการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับเรื่องการสร้างประเทศที่ปากท้องดีแก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยหลายๆอย่างก็ไม่เคยมีการเสนอมาก่อน
ครับ
อย่างเช่น ข้อเสนอของเราเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะครับถ้าอ่านผิวเผินเราจะเห็นว่าก้าวไกลประกาศว่าขึ้นค่าแรง 450 บาทต่อวัน แต่หัวใจของข้อเสนอเราของจริงไม่ใช่ตัวเลข แต่หัวใจของข้อเสนอเราคือการบอกว่าเราต้องการปรับระบบค่าแรงขั้นต่ำจากปัจจุบันเนี่ยที่ต้องมาลุ้นปีต่อปีว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น แล้วเราก็เห็นว่าถูกแช่แข็งมายาวนานเราจะปรับเป็นระบบที่ปรับขึ้นทุกปีโดยอัตโนมัติ
ครับ
คือไปแก้ที่ตัวกฎหมาย ให้มีการปรับขึ้นทุกปีโดยอัตโนมัติตามสภาวะการเติบโตทางเศรษฐกิจตามค่าครองชีพเป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่งการเสนอเรื่องระบบสวัสดิการนะครับการขยายเงินเด็กเล็กจาก 600 บาทต่อเดือนมาเป็น 1,200 บาทต่อเดือนแบบถ้วนหน้า หรือการยกระดับเงินผู้สูงวัยเป็น 3,000 บาทต่อเดือนเนี่ยก็เป็นการจัดสรรงบประมาณแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน คือการโยกย้ายงบประมาณในส่วนอื่นที่อาจจะไม่จำเป็นนะครับการลดขนาดกองทัพ การตัดงบประมาณในบางโครงการที่ไม่จำเป็นลง เพื่อเอาตรงนั้นเนี่ยมาเพิ่มงบประมาณเป็นสวัสดิการให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นงบประมาณฉบับก้าวไกลเนี่ยจะมีสัดส่วนของงบประมาณที่ถูกใช้สำหรับสวัสดิการประชาชนเนี่ยสูงกว่าที่เคยเป็นมาในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้คือนโยบาย
ครับ
ที่ก้าวไกลเสนอ ซึ่งเป็นการนโยบายที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ครับแล้วทำได้ในเวลา4 ปีหรือ
แน่นอนครับ
ว่าก่อนหน้านั้นมีบางส่วนที่สามารถทำได้เลยภายใน100
ครับ
วันเหมือนที่คนชอบเอาตัวเลขนี้มาวัดว่าทำจริงหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ คือความจริงต้องบอกว่าทุกนโยบายของก้าวไกลเนี่ยเรารวมกันประมาณ300 กว่าข้อ ซึ่งเราประกาศในเว็บไซต์เนี่ยถูกคำนวณบนพื้นฐานว่าทำได้จริงภายใน 4 ปี เราคำนวณ 2 ทรัพยากรสำคัญ 1 คือเวลาทำทันไหม 2 คืองบประมาณพอหรือเปล่านั้นทุกนโยบายเนี่ยมีการคำนวณถึงทั้งเรื่องของกรอบเวลาทำได้ภายใน 4 ปี และมีงบประมาณเพียงพอนะครับเราเป็นพรรคที่ตอนประกาศนโยบายสวัสดิการมีการแจกแจงชัดเจนว่าจะเอางบประมาณมาจากไหน
ครับ
นะครับ อย่างที่คุณเทพชัยบอกเลยครับว่าหลายนโยบายเนี่ยแม้จะทำได้ภายใน 4 ปี แต่มีบางอย่างที่เราทำได้เร็วกว่านั้นนะครับอย่างเช่น สิ่งที่ทำได้ภายใน100 วันแรกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจต้องใช้เวลาปี 2 ปี แต่ว่าสิ่งที่ทำได้ภายใน100 วันแรกคือการจัดประชามติถามประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญ 60 ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
เรื่องการกระจายอำนาจการเพิ่มงบไปท้องถิ่นอาจจะต้องค่อยๆทำทุกปีขึ้นไปตลอดระยะเวลา 4 ปี แต่สิ่งที่ทำได้ภายใน100 วันแรกคือการยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ไปล็อกคอท้องถิ่นอยู่ปัจจุบัน
ครับ
สิ่งที่ทำได้ใน100 วันแรกคือการจัดประชามติ เพื่อถามประชาชนเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดว่าเห็นด้วยหรือไม่นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของ การแก้ไขปัญหาการทุจริตนะครับแน่นอนมีหลายอย่างที่ต้องทำตลอด 4 ปี แต่สิ่งที่ทำได้100วันแรกคือการเปิดเผยข้อมูลรัฐให้ประชาชนเข้ามาตรวจสอบได้ว่าทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้ไปอย่างไรนะครับแล้วก็เราก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการพยายามติดตั้งระบบเทคโนโลยีที่คอยวิเคราะห์ข้อมูลโดยอัตโนมัติ แล้วก็จับ ข้อมูลที่มันอาจจะ สอให้เห็นว่ามีข้อพิรุธที่อาจจะเกิดการทุจริตเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยบางอย่างทำได้100วันแรกแต่ว่าแน่นอนก็มีบางอย่างที่ต้องใช้เวลา1ปีถึง4ปี
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้ใน100 วันแรกหรือใน4 ปีเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นได้ก็แต่เมื่อพรรคก้าวไกลต้องมีอำนาจทางการเมืองใช่ไหม
ครับก็แน่นอนครับ
<laughs> ซึ่ง ที่ชัดเจนก็คือคงไม่ได้เป็นชนะการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นพรรคเดียวตั้งรัฐบาลได้ใช่ไหมคงไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นใช่ไหม
คือผมว่าเราก็ไม่อยากจะคาดการณ์แทนประชาชนนะครับถ้าประชาชนให้โอกาสเราอย่างนั้นก็เราก็ยินดีครับ
ซึ่งก็หมายถึงการ <laughs> ซึ่งก็หมายความว่า ใช่ไหมซึ่งก็หมายความว่าคงต้องมีการเจรจากับพรรคอื่นๆในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันเนี่ยก็ถึงจุดที่ต้องมีการเจรจาเรื่องนโยบายทั้งหลายเนี่ย อะไรจะมาก่อนระหว่างการได้อำนาจรัฐกับการเอานโยบายที่มีอยู่ผลักดันให้มันเกิดขึ้น
คือผมเรียนขั้นตอนแบบนี้ครับ จากวันนี้ถึงวันเลือกตั้งเนี่ยหน้าที่ของพรรคคือการประกาศให้ชัดเจนที่สุดว่านโยบายเราคืออะไรวาระการเปลี่ยนแปลงที่เราจะเข้าไปขับเคลื่อนประเทศเป็นยังไงเพื่อให้ประชาชนเห็นภาพชัดที่สุดว่า4ปีภายใต้รัฐบาลก้าวไกลเนี่ยประเทศไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างที่เราต้องการสื่อสารตรงนี้ให้ชัดและจะเห็นว่าเราออกนโยบายมา300กว่าข้อเนี่ยบางคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมต้องออกละเอียดขนาดนั้นมีนโยบายทุกด้านเลยจำเป็นต้องพูดทั้งหมดไหมผมก็ยืนยันว่าจำเป็นเพราะเราต้องการเสนอให้ประชาชนเห็นชัดว่า4ปีภายใต้รัฐบาลก้าวไกลเป็นยังไงแล้วก็ให้ประชาชนที่เขา ซื้อไอเดียแบบนี้อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยมาลงคะแนนให้กับเราผ่านคูหาเลือกตั้งและจำนวนคะแนนเสียงที่ประชาชนลงให้กับเรานี่แหละจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าประชาชนเห็นด้วยกับวาระการเปลี่ยนแปลง300นโยบายเปลี่ยนประเทศของพรรคก้าวไกลแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นจากวันนี้ถึงวันเลือกตั้งเนี่ยเรามุ่งเป้าในการขอความไว้วางใจจากประชาชนให้ได้มากที่สุดเพราะคะแนนเสียงประชาชนคือตัวยืนยันว่า มีคนสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงแบบนี้หรือไม่นะครับ พอการเลือกตั้งเสร็จแล้วแน่นอนก็ต้องมาดูที่คะแนนเสียงนะครับอย่างที่บอกคือแน่นอนดีที่สุดคือถ้าพรรคก้าวไกลได้รับความไว้วางใจเป็นรัฐบาลพรรคเดียวมันก็จบ แต่ว่าถ้าความเป็นจริงไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการเรื่องของการ เข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งผมชี้แจงแบบนี้ เป้าหมายของก้าวไกลมี2อย่างนะครับหนึ่งคือเราต้องการนำพาการเมืองกลับสู่สภาวะปกติภายใต้กติกาที่เป็นประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานก็ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับที่มีเนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตยนะครับสกัดแล้วก็รื้อกลไกสืบทอดอำนาจทั้งหมด
นี่คือจะเป็นเงื่อนไขสำคัญอันหนึ่งในการ
อันนี้คือเป้าหมายที่1ใช่ครับ
จะเป็นเงื่อนไขของการที่จะพูดจากับพรรคการเมืองอื่นด้วยใช่ไหมที่
ครับเดี๋ยวจะมานั้นครับเป้าหมายที่1คือนี้ส่วนเป้าหมายที่2ก็คือการขับเคลื่อนนโยบายให้ได้เยอะที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระจายอำนาจไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปการศึกษาเป็นต้น
โอเค
พอเราวาง2เป้าหมายนี้เป็นตัวตั้งเนี่ยอันนี้แหละครับคือ2เงื่อนไขที่จะใช้ในการ พูดคุยเรื่องการร่วมรัฐบาลแต่สิ่งที่เราพูดได้เลยตั้งแต่วันนี้ก็คือว่าในเมื่อเป้าหมายที่1ของเราคือการนำพาการเมืองกลับสู่ระบอบประชาธิปไตยนะครับกลับสู่สภาวะปกติที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย สองพรรคการเมืองที่เรามั่นใจว่าไม่สามารถร่วมได้แน่นอนก็คือพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งนี้พรรคประกาศเป็นจุดยืนไปแล้วเพราะว่าทั้งสองพรรคนั้น มีแคนดิเดตนายกหรือว่าถูกนำโดย2บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการยึดอำนาจในปี 57 และการเขียนกติการัฐธรรมนูญ 60 เพื่อสืบทอดอำนาจตนเองเพราะฉะนั้นสองพรรคนี้เรามั่นใจว่าไม่มีความจริงใจในการจะนำพาประเทศกลับสู่ประชาธิปไตยและก็ไม่สนับสนุนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยโดยเช่นกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราพูดได้ตั้งแต่วันนี้
ครับครับ แน่นอนครับนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับอย่างที่คุณพริษฐ์บอกว่าทำในสิ่งที่คนพรรคอื่นหรือคนอื่นไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยก็จะมีคนชื่นชอบจะเห็นด้วยแต่มันก็มีอีกด้านหนึ่งที่ก็จะมองว่าเป็นพรรค ก้าวไกลก็เป็นพรรคการเมืองที่มีจุดยืนที่ต่อต้านสถาบัน หลายอย่างใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่เห็นก็คงมีคนเอาไปตะโกนด่าบ้างอะไรบ้างก็เป็นอยู่ใช่ไหมครับแม้แต่สื่อต่างประเทศเองก็มองพรรคก้าวไกลในแง่มุมแบบนี้เหมือนกันก็คือหยิบในประเด็น ที่ในเชิงลบต่อพรรคใช่ไหมเช่นอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยครับที่ผมก็เอิญไปอ่านเจอ สื่อในสิงคโปร์ก็มีบทความชิ้นหนึ่งทางด้านข่าวเนี่ยเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลก็บอกเลยว่าพรรคก้าวไกลยังยืนหยัดกับนโยบายในการที่จะแก้กฎหมาย ก็คือมาตรา112ใช่ไหมครับแล้วก็ในข่าวชิ้นเดียวกันก็บอกว่าเนี่ย ภาพลักษณ์ของพรรคก้าวไกลก็คือพรรคที่ต่อต้านสถาบันหลักๆที่มีอยู่ในประเทศไทย
ครับ
อันนี้คือภาพลักษณ์ที่มันยังติดตัวพรรคก้าวไกลอยู่ใช่ไหมแล้วก็อธิบายยังไงเวลาไปเจอถ้าเจอคำถามแบบนี้
ครับจริงมีหลายประเด็นที่อาจจะต้องชี้แจงต้องเริ่มต้นว่าพรรคก้าวไกลเราไม่เคยวางตัวว่าเป็นปฏิปักษ์ กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับเรา มองว่าถ้ามันมีกฎหมายฉบับไหนหรือมีประเด็นอะไรที่มันเป็นปัญหาต่อประชาชนเราก็ต้องนำปัญหาเหล่านั้นมากางไว้บนโต๊ะพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาว่าเราจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรครับเรื่องกฎหมายอาญามาตรา112ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของกฎหมายที่เรามองว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับทั้งในเรื่องของการบังคับใช้และก็ตัวเนื้อหาสาระผมยืนยันเหมือนที่ให้สัมภาษณ์ทุกที่นะครับว่า จุดยืนของพรรคก้าวไกลเนี่ยคือเรามองว่ากฎหมายอาญามาตรา112เนี่ยซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เนี่ยมีปัญหาอยู่3ส่วน ส่วนที่1คือปัญหาเรื่องการบังคับใช้นะว่าแม้กฎหมายจะเขียนเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายแต่ในทางปฏิบัติมีการบังคับใช้กับกรณีที่ดูแล้วไม่น่าจะเข้าข่ายการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายตัวอย่างที่ผมจะยกบ่อยๆก็คือกรณีหลายปีที่แล้วที่มีบุคคลคนหนึ่งที่ถูกตัดสินว่าผิดคดี112จากการแชร์บทความของสำนักข่าว BBC นะครับซึ่งในบทความก็ไม่ได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นการ หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายใดๆนี่ก็ตัวอย่างที่เห็นชัดว่าปัจจุบันเนี่ยขอบเขตระหว่างการ วิพากษ์วิจารณ์กับการหมิ่นประมาทเนี่ยมันไม่ชัดเจนและกลายเป็นว่ากฎหมายหมิ่นประมาทถูกนำมาใช้ปิดกั้นการแสดงความเห็นโดยสุจริตการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการแก้ไขตรงนี้เพื่อให้มันรัดกุมขึ้น ข้อที่2คือปัญหาเรื่องความหนักของโทษคือเราไปสำรวจเห็นว่าประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขทั่วโลกเนี่ยบางประเทศก็ใช้กฎหมายหมิ่นประมาทเดียวกับบุคคลธรรมดาแต่บางประเทศที่มีกฎหมายหมิ่นประมาทประมุขหรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะเนี่ยก็ไม่ได้มีโทษที่สูงเท่ากับที่ไทยคือจำคุก 3-15 ปีนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอของพรรคก้าวไกลคือการปรับลดโทษให้มันเป็นไปตามมาตรฐานสากลมากขึ้นเราเสนอที่0 ถึง 1 ปีจำคุกนะครับแล้วก็ปัญหาที่3คือปัญหาเรื่องสิทธิ์ในการร้องทุกข์กล่าวโทษปัจจุบันกฎหมาย112เนี่ยเปิดให้ใครจะไป ฟ้องใครก็ได้นะครับซึ่งมันไปเปิดช่องที่ทำให้บางครั้งเนี่ยกฎหมายนี้ถูกหยิบยกมาใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือว่าบางกรณีอาจจะมีข้าราชการหรือนักการเมืองคนหนึ่งมีโครงการที่ตัวเองกระทำการทุจริตแต่ก็ไปเอาชื่อของสถาบันมาโปะในชื่อโครงการเพื่อหวังว่าจะทำให้ไม่มีใครกล้าตรวจสอบและพอถูกเปิดโปงขึ้นมาคนที่เสียหายก็กลายเป็นสถาบันที่มีชื่อแปะไว้ทั้งที่ความจริงสถาบันไม่ได้รับรู้ถึงการทุจริตที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราต้องการจำกัดสิทธิ์ว่าใครมีสิทธิ์ร้องทุกข์กล่าวโทษไม่ได้ปล่อยให้ใครไปร้องทุกข์กล่าวโทษใครก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่คุณเทพชัยอาจจะ พอฟัง คำตอบผมว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะเป็นปฏิปักษ์กับอะไรแต่ในเมื่อกฎหมายมันมีปัญหา3ประการที่ผมกล่าวไว้เนี่ยเราก็เสนอว่าก็ต้องมีการแก้ไข3ประการนี้
เฉพาะเรื่องนี้ทางก้าวไกลถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนไหมว่าจะต้อง
ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่เราให้ความสำคัญนะครับคืออย่างที่บอกคือเราออกแบบ300นโยบายมาเนี่ย
มีกระบวนการ
ครอบคลุมหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสาธารณสุขการศึกษาสิ่งแวดล้อมเรื่องของการกระจายอำนาจเรื่องของการต่างประเทศเนี่ยเราคิด300นโยบายบนพื้นฐานว่าอันนี้คือแผนงานของรัฐบาลก้าวไกลถ้าเป็นรัฐบาลเราต้องทำทั้ง300ข้อนี้ให้ได้นะครับซึ่งหนึ่งใน300ข้อก็คือเรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าเป็นหนึ่งใน300กว่านโยบายที่พรรคก้าวไกลเราก็ให้ความสำคัญและก็มีความตั้งใจว่าจะทำให้เกิดขึ้นภายใน4ปีของรัฐบาลก้าวไกล
ครับมีเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นก็เรื่องสำคัญอาจจะไม่ใช่เป็นนโยบายนะแต่ว่าเป็นเป้าหมายอันหนึ่งของพรรคก้าวไกลก็คือการกำจัดกลุ่มคนที่เรียกว่า3ปใช่ไหมอะไรทำให้ทางคุณพริษฐ์กับก้าวไกลมีความเชื่อมั่นว่ากำจัด3ปแล้วเนี่ยจะยุติบทบาทการแทรกแซงทางการเมืองของทหารในการเมืองไทยได้
การกำจัด3ปอย่างเดียวไม่พอแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อทำให้เป็นจุดเริ่มต้นในการนำพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะประชาธิปไตยแบบปกติกลับมาที่2เป้าหมายที่ผมเกริ่นไว้นะครับเป้าหมายที่1ก็คือการนำพาการเมืองกลับสู่สภาวะประชาธิปไตยเนี่ยเรามองว่าพื้นฐานเนี่ย
เป็นจุดเริ่มต้น
ถ้าอยากจะนำพาการเมืองกลับมาสู่ประชาธิปไตยเราต้องเอาคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารและการสืบทอดอำนาจเนี่ยออกจากการเมืองไทยอันนี้คือความหมายของปิดสวิตช์3ปซึ่งในเชิงรูปธรรมก็คือการไม่ให้มี3ปมีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลชุดถัดไปเลยทำให้ก้าวไกลประกาศชัดว่าเราจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองที่เนี่ยมี3ปเกี่ยวข้องก็คือปัจจุบันมีอยู่2พรรคนะครับ แต่แค่กำจัด3ปคงไม่เพียงพอต่อการป้องกันไม่ให้กองทัพเข้ามาแทรกแซงการเมืองในอนาคตอีก2อย่างที่เราต้องทำเพิ่มเติมนะครับควบคู่ไปด้วยอย่างที่1คือต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นเนี่ยต้องมีการเขียนมาตราเพื่อป้องกันและปิดช่องการทำรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพื่อให้สิทธิประชาชนในการต่อต้านรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการเขียนให้ชัดว่าห้ามไม่มีศาลหรือสถาบันทางการเมืองใดมารับรองการทำรัฐประหารเป็นต้นอันนี้ก็จะปิดช่องรัฐประหารได้หนึ่งช่องทางแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำควบคู่ไปด้วยนะครับแม้เราจะเขียนรัฐธรรมนูญที่รัดกุมแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำควบคู่ไปด้วยคือการปฏิรูปกองทัพ เพื่อทำให้กองทัพเนี่ยไม่มีอำนาจเหนือรัฐบาลพลเรือนพูดง่ายๆคือกองทัพก็คือควรจะเป็นเหมือนหน่วยงานราชการอื่นๆนะครับหรือว่ากองทัพในประเทศประชาธิปไตยสากลที่อยู่ภายใต้ทิศทางของรัฐบาลพลเรือนนำโดยรัฐมนตรีที่ มาจาก การแต่งตั้งจากสสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอีกทีหนึ่งนะครับปัจจุบันเราเห็นว่าการบริหารกองทัพการบริหารกระทรวงกลาโหมเนี่ยยังมีกลไกพิเศษหลายอย่างที่ไปเปิดช่องให้กองทัพเนี่ยมีอำนาจเหนือรัฐบาลพลเรือนได้ ตัวอย่างที่ชัดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสภากลาโหมนะครับที่ประกอบไปด้วยคนในกองทัพ แต่มีอำนาจในการกำหนดนโยบายเกี่ยวกับกองทัพหลายประการนะครับเรามองว่าอันนี้ก็เป็นกลไกพิเศษที่ควรจะถูกยกเลิกนะครับเพื่อให้อำนาจในการบริหารจัดการกระทรวงกลาโหมเนี่ยอยู่กับรัฐมนตรีที่มีความเชื่อมโยงกับประชาชนผ่านการเลือกตั้ง
หมายความว่าถ้าแก้ธรรมนูญตามทิศทางที่คุณพริษฐ์พูดถึง ลดขนาดกองทัพนะครับปรับบทบาทของคนในกองทัพเนี่ยก็สามารถที่จะอย่างน้อยเป็นหลักประกันระดับหนึ่งในการที่จะป้องกันไม่ให้มีการแทรกแซงโดยทหารในการเมืองอีกใช่ไหม
ใช่ครับก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อปิดช่องรัฐประหารและการปฏิรูปกองทัพเป็นสิ่งที่จำเป็นในเชิงโครงสร้าง แต่ผมคิดว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำควบคู่ไปด้วยคือการทำงานเชิงความคิด คือทำยังไงให้เราทำให้ประชาชนทุกคนในประเทศนี้เนี่ยมีความเชื่อตรงกันอย่างหนึ่ง ถึงแม้จะมองมีอุดมการณ์จุดยืนทางการเมืองที่แตกต่างกัน ถึงแม้จะชื่นชอบพรรคการเมืองที่แตกต่างกัน แต่อย่างน้อยเราอยากให้คนไทยทุกคนทั่วประเทศมีจุดยืนร่วมกัน
ครับ
ว่าไม่ว่าประเทศจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องคอร์รัปชันปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยเราจะใช้กลไกรัฐสภาและกลไกประชาธิปไตยในการแก้ไขปัญหา เราจะไม่แก้ปัญหาหรือไปสนับสนุนการแก้ปัญหาโดยการเอากลไกนอกประชาธิปไตยอย่างทหารเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าก็ต้องทำงานเชิงความคิดต่อไป แล้วก็รณรงค์ให้ประชาชนทุกคนในประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยถึงแม้เรามองต่างกันเรื่องนโยบายมองต่างเรื่องพรรคการเมืองเนี่ยอย่างน้อยเห็นตรงกันเรื่องจุดยืนนี้
แต่นี้ก็หมายความว่าทางก้าวไกลก็ต้องพร้อมที่จะต้องใช้คำว่าชนก็คงใช่นะ กับอำนาจที่อยู่เคียงคู่กันเมืองไทยมาตลอดเหมือนกันนะใช่ไหมก็คือทหาร
ครับ ก็อะไรที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเราก็ต้องชนเต็มที่แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหานะครับแต่ผมไม่อยากจะเหมารวมคำว่าทหารเพราะผมต้องแชร์แบบนี้ว่าก้าวไกลเรา ไม่ยอมรับการที่กองทัพเข้ามาแทรกแซงการเมืองนะครับแต่เราก็อยากจะเห็นกองทัพทำหน้าที่กองทัพได้อย่างมืออาชีพนะครับได้อย่างเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับเพราะฉะนั้นผมยืนยันว่านโยบายในการปฏิรูปกองทัพหรือการปฏิรูปองค์กรใดๆก็ตามที่พรรคก้าวไกลพูดถึงเนี่ยเราไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับคนในองค์กรนั้นนะครับหลายอย่างผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับคนในองค์กรนั้นและผมก็เชื่อว่าคนในองค์กรนั้นหลายคนไม่น้อยก็สนับสนุนแนวทางการปฏิรูปเหมือนกันการปฏิรูปกองทัพนะครับ แน่นอนสำหรับนายทหารที่มีความมุ่งหวังอยากจะมาแทรกแซงการเมืองเนี่ยอันนี้เขาก็จะสูญเสียประโยชน์ซึ่งนี้เรามองว่าเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนะเพื่อรักษาประชาธิปไตยแต่ถ้าเป็นนายทหารหรือว่าพลทหารที่ต้องการเข้ามาทำหน้าที่เป็นทหาร
ครับ
นะครับรักษาความมั่นคงของประเทศไม่ได้เข้ามาแทรกแซงการเมืองเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราเสนอเป็นประโยชน์ต่อเขา
ครับเอาละครับพูดถึงการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นนะครับคนทั่วไปก็รู้จักคุณพิธาหัวหน้าพรรคเนี่ยก็จากที่อ่านในสื่อเห็นในสื่อใช่ไหมครับกับบทบาทในสภานะครับก็แน่นอนครับเป็นนักพูดที่เก่งมากนะครับเล่าเรื่องได้เป็นฉากเป็นฉากได้แต่ว่า คนทั่วไปผมก็เชื่อว่ายังไม่เห็นภาพชัดเจนว่าคุณพิธาเนี่ย จะเป็นผู้บริหารแบบไหนใช่ไหมครับตอนนี้คุณพิธาก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยพอจะวาดภาพไปเห็นได้ไหมครับว่าถ้าเป็นนายกเนี่ยคุณพิธาจะเป็นผู้นำประเทศแบบไหน
ได้ครับผมแบ่งระหว่างอดีตกับอนาคตในส่วนของอดีตเนี่ยผมคิดว่าแน่นอนในมุมหนึ่งประชาชนอาจจะเห็นถึงบทบาทคุณพิธาในฐานะคนอภิปรายในสภา
ครับ
แต่ต้องบอกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นภายใต้ชื่อของพรรคก้าวไกลตลอด3ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นทุกๆผลงานที่ประชาชนเห็นในสภาหรือนอกสภาก็ตามเนี่ยมันก็เกิดขึ้นภายใต้การนำของคุณพิธานั้นถึงแม้ว่าคุณพิธาอาจจะไม่ได้ปรากฏในฉากเหล่านั้นโดยตรงเนี่ยแต่ทั้งหมดมันก็ถูกขับเคลื่อนโดยองค์กรที่คุณพิธานั้นเป็นผู้บริหารสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกผลงานของพรรคก้าวไกลในมุมหนึ่งก็คือเป็นผลงานของผู้นำที่ชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับแต่ถ้าเราพูดถึงอนาคตเนี่ย ทางผมและพรรคก้าวไกลเราก็ต้องยืนยันว่าเราคิดว่าคุณพิธานี่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมจะนำประเทศในช่วง4ปีข้างหน้านะครับที่ผมพูดแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากนะเราต้องการผู้นำที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกและผมคิดว่าคุณพิธาเนี่ยสามารถเป็นสะพานที่สำคัญได้ใน3มิตินะครับอย่างที่1คือเป็นสะพานที่เชื่อม ประเด็นปัญหาการเมืองกับเศรษฐกิจสังคมนะครับเราเห็นว่าปัญหาการเมืองเศรษฐกิจสังคมแยกออกจากกันไม่ได้ถ้าเราอยากจะมีเศรษฐกิจที่ดีเราก็ต้อง ปฏิรูป งบประมาณตัดงบประมาณบางส่วนที่มันต้องอาศัยเจตจำนงทางการเมืองนะครับถ้าเราอยากจะขับเคลื่อนเรื่องการ กระจายอำนาจนะครับมันก็สัมพันธ์กับเรื่องการพยายามจะทำให้งบประมาณในทุกจังหวัดถูกใช้อย่างถูกจุดสร้างงานในแต่ละพื้นที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมจึงแยกขาดออกจากไม่ได้เราต้องการผู้นำที่เข้าใจทั้ง3ด้านนี้และสามารถเชื่อมปัญหาทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมได้นะครับ สะพานที่2คือสะพานเชื่อมระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นก่อนนะเราต้องยอมรับว่าพอโลกเปลี่ยนเร็วเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่คนแต่ละรุ่นเติบโตขึ้นมาในโลกที่แตกต่างกันอาจจะมีชุดความคิด มีความชื่นชอบมีความนิยมมีค่านิยมที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เรามีผู้นำที่ในมุมหนึ่งก็เข้าใจถึงความฝันของคนรุ่นใหม่สิ่งที่เขาอยากจะเห็นแต่ในมุมหนึ่งก็เข้าใจถึงค่านิยมของคนรุ่นก่อนที่อาจจะยังมีความกังวลบางส่วนอยู่บ้างเหมือนกันนะครับผมคิดว่าคุณพิธาก็เป็นคนที่เชื่อมนี้ได้ส่วนสะพานที่3คือสะพานเชื่อมประเทศไทยกับโลก เราเห็นว่าหลายปัญหาที่คนไทยเผชิญอยู่ณปัจจุบันไม่สามารถแก้ไขได้ภายในประเทศอย่างเดียวปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะครับแน่นอนเราสามารถทำหลายอย่างได้ภายในประเทศแต่ในมุมหนึ่งก็ต้องไปเจรจากับต่างประเทศที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการ ผลิตตัวหรือว่าเป็นต้นตอของการผลิต PM 2.5 ที่ลอยเข้ามา ในประเทศไทยเหมือนกันนะครับมันการมีผู้นำที่สามารถใช้เวทีต่างประเทศเพื่อเจรจาและก็สร้างความร่วมมือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันมันผมเลยคิดว่าคุณสมบัติที่สำคัญของคุณพิธาคือการเป็นสะพานสามอย่างนี้นะครับสะพานเชื่อมเศรษฐกิจการเมืองสังคมสะพานเชื่อมคนทุกรุ่นแล้วก็สะพานเชื่อมไทยกับต่างประเทศ
ครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพรรคก้าวไกลเมื่อตอนต้นปีนี้ใช่ไหมครับที่มี แกนนำอดีตแกนนำกลุ่มหนึ่งแยกตัวออกไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันสะท้อนความเป็นผู้นำการบริหารงานของคุณพิธาในพรรคแค่ไหนยังไง ซึ่งจะเป็นตัวสะท้อนถึงการเป็นผู้นำระดับชาติด้วยนะก็คือคนกลุ่มนี้ก็กล่าวหาว่ามีการผูกขาดการบริหารการตัดสินใจใช่ไหมครับถึงขั้นใช้คำว่า Politburo นะครับคำนี้ก็หมายถึงกลไกการบริหารพรรคคอมมิวนิสต์นะ <laughs> ก็คือกลไกเนี่ยไม่ฟังเสียงใครเลยคืออยากได้อะไรก็สั่งอย่างเดียวเลยเนี่ยนี่เป็นข้อกล่าวหาที่มีกลับไปยังคุณพิธาเนี่ยจริงๆแล้วไอ้บรรยากาศหรือว่าตัวสาเหตุจริงๆที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยมันเกิดจากคุณพิธาแค่ไหนยังไงครับ
คือผมคิดว่า ต้องเรียนแบบนี้ครับว่าเราก็เห็นสมาชิกบางคนเนาะ ออกจากพรรคไปนะครับซึ่งก็เป็นแน่นอนเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับแต่ผมคิดว่าเหตุผลในการออกนะครับถ้านี้เอาจากเหตุผลที่เขาพูดออกสื่อสาธารณะเนี่ยความจริงก็มีหลายเหตุผลนะครับแน่นอนส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารภายในแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าตรงไปตรงมาว่าเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายของพรรคเรื่องการขยายระบบสวัสดิการเป็นต้นนะครับซึ่งเรามองว่าก็เป็นเรื่องปกติที่ สมาชิกพรรคคนหนึ่งเกิดสมมุติว่าเริ่มรู้สึกว่าจุดยืนของตนเองนโยบายของตนเองที่อยากจะสนับสนุนนั้นไม่ตรงกับนโยบายของพรรคก็แยกทางกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเหตุผลในการที่สมาชิกบางคนลาออกมันก็อาจจะมีหลายเหตุผลผสมกันเข้าไป ถ้าเป็นข้อกล่าวหาหรือข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการบริหารภายในเนี่ยผมคิดว่าทุกคนในพรรคนะครับก็น้อมรับ ข้อเสนอแนะและคำวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้นะความจริงการได้ feedback จาก ทุกคนทั้งคนในพรรคคนนอกพรรคไม่ว่าจะเป็นในเชิงบวกหรือในเชิงลบเนี่ยเป็นสิ่งที่พรรคให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับแล้วก็อะไรที่เป็น feedback ที่เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นเชิงการวิพากษ์วิจารณ์ที่เราสามารถนำไปต่อยอดพัฒนาตัวเองได้เราก็นำมาปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าผมก็ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเรา เชื่อมั่นในเรื่องของการวางหรือว่าการบริหารจัดการที่เพิ่มการมีส่วนร่วมของสมาชิกและประชาชนในภาพรวม ในพื้นที่การทำงานที่ผมพูดได้คือเรื่องของการทำงานด้านนโยบายนะครับเราก็ยืนยันว่าการออกแบบนโยบายของพรรคเนี่ยก็เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เสมอนะครับเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วมีการตั้งองค์กรที่ชื่อว่า Think Forward Center นะครับนำโดยอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดเป็นเสมือน Think Tank ของพรรคนะครับตั้งขึ้นมาก็เพื่อให้มีหน่วยงานหนึ่งที่มีสมาธิเต็มที่ในการออกแบบนโยบายอย่างมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
มองไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ทางอาจารย์เดชรัตน์กับทีมเองก็มีการเดินสายทั่วประเทศนะครับเพื่อรับฟังความเห็นจากทุกภูมิภาคหรือว่าถ้ามีประเด็นปัญหาอะไรที่เฉพาะเจาะจงก็จะมีการเชิญ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับประเด็นดังกล่าวเนี่ยเข้ามาให้ความเห็นอยู่เสมอนะครับก่อนที่จะผลิตมาเป็นชุดนโยบายที่มานำเสนอต่อพรรคก้าวไกลเพื่อไปเป็นนโยบายสำหรับการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นในส่วนที่ผมคอมเมนต์ได้ในส่วนที่ผมสัมผัสด้วยตนเองนะครับคืองานด้านนโยบายเนี่ยผมยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเราให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของคนทุกฝ่ายครับ
สุดท้ายครับเลือกตั้งครั้งนี้มีการพูดถึงคำว่าแลนสไลด์นี่เยอะมากเลยพูดไปพูดมามีคนเริ่มพูดแล้วว่าแลนสไลด์ทำไปทำมาไม่ใช่พรรคไหนนะคือพรรคก้าวไกลนี่แหละ <laughs> ฟังแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงพรรคเพราะว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็เซอร์ไพรส์คนมาทั้งประเทศแล้วใช่ไหมครับเที่ยวนี้มันจะมีเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วไหม
ครับก็ ครับคือเราก็ได้ข่าวสารมาจากหลายหลายช่องทางอยู่แล้วนะครับทุกครั้งที่เราได้ยินว่าโอเคก้าวไกลมีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นกำลังใจให้กับเราเสมอหรือว่าครั้งไหนที่เราได้ยินว่าเอ๊ะพรรคก้าวไกลคะแนนอาจจะยังไม่ได้ขึ้นเท่าที่ควรนะครับเราก็น้อมรับมาเป็นสิ่งที่เรามาปรับปรุงการทำงานเพิ่มเติมแต่สำหรับผมและหลายๆคนในพรรคก้าวไกลนะครับผมคิดว่า สิ่งที่เราต้องการให้สมาธิมากที่สุดทุกวินาทีจากวันนี้ถึงวันเลือกตั้งเนี่ยคือไม่ใช่ไปคาดการณ์ว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราต้องการให้สมาธิมากที่สุดคือการใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่าในการสื่อสารกับประชาชนว่าภายใต้ 4 ปีของรัฐบาลก้าวไกลประเทศไทยจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับผมให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่าเพราะว่าท้ายสุดแล้วเป็นหน้าที่ของเนี่ยครับสื่อมวลชนที่จะมาวิเคราะห์กันเองว่าแต่ละพรรคจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่อย่างไรนะครับแต่เราก็ยืนยันว่า ในการทำงานทั้งในพื้นที่หรือว่าผ่านการสื่อสารช่องทางออนไลน์เนี่ยเราก็เห็นถึงการตอบรับแล้วก็สัมผัสได้ถึงพลังของคนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเราทำงาน หนักขึ้น ต่อไปเรื่อยๆทุกวินาทีในการเนี่ยสื่อสารให้กับประชาชนในวงกว้างที่สุดว่าเราต้องการจะทำอะไรเพิ่มความเชื่อมั่นให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราเสนอนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงและพรรคก้าวไกลมีศักยภาพในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นให้เกิดขึ้นได้จริงเนี่ยก็หวังว่าผลการเลือกตั้งก็จะเป็นข่าวดีสำหรับพรรคก้าวไกลแล้วก็เราก็เชื่อว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับอนาคตของประเทศด้วยครับ
ขอบคุณมากครับคุณปริศครับสวัสดีครับ
นะครับ